วันนี้มารีวิวหูฟัง One More Omthing Airfree Buds EO ศูนย์ศูนย์เก้า จะเป็นไงมาดูกัน
โดยสเปคนะครับเนี่ยข้างกล่องเขาจะระบุเลยว่า Multi อี คิว นะครับ มี Custom Setup นะครับ สามารถ Setting ได้ที่แอปของ Omthing เลย เราสามารถปรับ อี คิว ให้ถูกใจเราได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นกันน้ำระบบ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะ แล้วก็ข้างๆกล่องก็ระบุว่า Superior Sound Pitch Bass เล่นได้สูงสุด สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในการวนชาร์จนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้มี low latency gaming นะครับ เพราะได้เทคโนโลยีของ Bluetooth ห้าจุดสาม นั่นเอง เป็นเทคโนโลยีใหม่มาก ๆ เลยนะครับผม นี่ใช้เวลาการชาร์จ เจ็ดสิบ นาทีนะครับผม ฟังได้ต่อเนื่องถึง เจ็ด ชั่วโมงเลย แล้วก็วนชาร์จในเคสได้ถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม range ของบลูทูธก็คือ สิบ เมตร อ่า เรามาดูหน้าต่างหูฟังกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง ในกล่องนะครับก็จะมาพร้อมกับจุกหูฟัง สาม จุกนะครับ เอส เอ็ม แอล นะ แล้วก็มีสาย Type C นะครับสำหรับการชาร์จมาให้ด้วยครับนี่เป็นรู Type C เปิดกล่องออกมาก็เจอกับหูฟังนะครับผม การออกแบบนั้นก็ออกแบบมาให้รองรับกับสรีระของหูนะครับผม อันนี้เป็นด้านซ้ายนะฮะ พอใส่เข้าไปก็จะเป็นนี้นะครับ แล้วก็บิดลงนิดนึงนะครับเขาก็ออกแบบมารองรับสำหรับสรีระของหูนะครับ ก็ถือว่าแน่นดีแล้วก็ไม่หลุดเลยนะครับ เท่าที่ test เสียงนี่ครับจะออกเป็นแนวของเบสซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นกลางนะครับ มีแหลมบ้างนิดหน่อยนะครับผม เท่าที่ผมลองใช้กับหูฟังที่ default นะครับ จุกหูฟัง default ที่มากับตัวเครื่องนะฮะ นี่นะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็เก็บหูฟังปิดลงไป ด้านล่างก็จะมีเป็นของ serial number นะครับผมก็จะระบุเป็นเครื่องหมายการค้าอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับหูฟังตัวนี้ก็เป็นหูฟังในราคาเริ่มต้นนะครับ New Entry ก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่จะหาหูฟัง TWS นะครับ True Wireless นะครับ ไว้ใช้ในการโทรศัพท์ หรือว่าฟังเพลงนอกบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลย ถือว่าเหมาะมากๆครับ แล้วเขาก็มีโปรลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ใน สิบสอง สิบสอง นี้เหลือเพียง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถหาไปซื้อได้นะครับผมใน Lazada หรือว่า Shopee ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับนี้ไปแล้วครับสำหรับเจ้าตัว Omthing One More Air Free Buds นะครับ True Wireless หูฟังนะครับ